นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค แถลงพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 4 คน นี่เป็นกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะและถูกกักตัวไว้ที่ State Quarantine มีผู้ติดเชื้อรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลขณะนี้ยอดอยู่ที่ 83 คน และเสียชีวิตคงที่ 58 คน ส่วนกรณีทหารอียิปต์และลูกสาวอุปทูตที่ติดเชื้อโควิด -19 นั้นจากการตรวจสอบแบ่งออกเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 12 คนที่จังหวัดระยอง ผู้ที่เดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าแหลมทอง 886 คน เซ็นทรัลระยองอีก 447 คน และมีชาวระยองที่ได้รับ SMS แล้วก็มารับการตรวจที่กรุงเทพอีก 3 คน รวม 1,336 คนส่วนกลุ่มในกรุงเทพมหานครอีก 267 คน รวมทั้งสิ้น 1,603 คน ทั้งหมดผลออกมาเป็นลบก็คือไม่พบการติดเชื้อค่ะ ศบค.ระบุว่าถ้าหากพบการติดเชื้อก็มั่นใจว่าจะสามารถควบคุมได้ โดยจะใช้มาตรการคุมเข้มอย่างที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ศบค.ยังคงกล่าวขอโทษประชาชนชาวไทยอีกครั้งที่ทำให้ไม่สบายใจ ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีสั่งกักตัวเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในอำเภอศรีเมืองใหม่กว่า 70 คนที่เดินทางไปศึกษาดูงานในจังหวัดระยองนะคะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง พร้อมสั่งปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 3 แห่ง 14 วันโดยทีมสืบสวนโรคประจำอำเภอลงพื้นที่ไปสอบถามผู้ที่เดินทางกลับมาจากระยองพร้อมให้คำแนะนำเรื่องการกักตัวอยู่กับบ้านมีการแจกหน้ากากอนามัยเจลล้างมือฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในตัวอาคารสำนักงานเทศบาลและศูนย์อบรมเด็กก่อนวัยเรียนทั้งหมดและจะติดตามดูอาการจนกว่าจะพ้นระยะกักตัว ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาคนที่เดินทางกลับมาจากระยองรวม 6 คนผลตรวจ 3 คนแรกออกมาแล้วไม่พบเชื้อโควิด -19 ค่ะแต่ว่ายังกักตัวต่อไปจนครบ 14 วัน ส่วนอีก 3 คนล่าสุดที่เพิ่งจะกลับมาก็ต้องกักตัวดูอาการ 14 วัน ซึ่งนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ฝากไปยังประชาชนไม่ควรตีตรารังเกียจคนที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นจากระยองหรือว่ากรุงเทพนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือให้มารายงานตัวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ